ทีนี้ปัญหาเรื่องของรถที่มีป้ายอนุญาตกับรถแอปเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังคงมีปัญหาเห็นอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีปัญหา
อย่างที่ภูเก็ตตอนนี้เนี่ยทางกลุ่มรถสาธารณะถูกกฎหมาย
ใช่ค่ะ
ก็มีการร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรมภูเก็ตนะครับ เสนอแนวทางการจัดการรถผิดกฎหมายหวังสร้างความเป็นธรรมในระบบขนส่งครับ ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตนายมนชัยแซ่เล่าผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสำนักงานจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยผู้แทนจากสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตร่วมรับฟังข้อร้องทุกข์จากกลุ่มผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะที่ถูกต้องตามกฎหมายและตัวแทนผู้บริโภคซึ่งได้เข้ายื่นหนังสือแสดงความเดือดร้อนเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายที่ยังไม่มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในส่วนของแอปพลิเคชันให้บริการรับส่งผู้โดยสารที่เปิดช่องให้รถที่ไม่ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายสามารถให้บริการได้อย่างเสรีครับกลุ่มผู้ร้องทุกข์ระบุว่าปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อระบบขนส่งในจังหวัดภูเก็ตขณะนี้เกิดจากการที่แอปพลิเคชันให้บริการเดินทางบางรายอนุญาตให้มีการลงทะเบียนรถผิดกฎหมายเข้าให้บริการโดยไม่มีการกลั่นกรองหรือควบคุมตามมาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกส่งผลให้มีรถรับจ้างที่ไม่ได้รับอนุญาตจำนวนมากแฝงตัวอยู่ในระบบแอปพลิเคชันซึ่งไม่เพียงเป็นการเอาเปรียบผู้ประกอบการที่ปฏิบัติตามกฎหมายเท่านั้นนะครับแต่ยังส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้โดยสารและความน่าเชื่อถือของระบบโดยรวมด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะกลุ่มผู้ประกอบการยังได้เสนอแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหาระยะสั้นและระยะยาวเช่นการกำหนดรางวัลนำจับสำหรับรถผิดกฎหมายเพื่อให้ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการตรวจสอบและแจ้งเบาะแสการพัฒนาและขยายช่องทางการร้องเรียนให้เข้าถึงง่ายรวมถึงการเผยแพร่ข้อมูลการจดทะเบียนรถโดยสารจากหน่วยงานรัฐเพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ที่สำคัญกลุ่มผู้ร้องทุกข์เรียกร้องให้มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งศูนย์ดำรงธรรมสำนักงานขนส่งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและภาคประชาชนเพื่อหารือแนวทางในการแก้ไขอย่างเป็นระบบโดยเน้นความร่วมมือมากกว่าความขัดแย้งนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้มีการเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าวและให้ความสำคัญในเชิงนโยบายโดยได้นำเสนอข้อเรียกร้องของผู้ประกอบการเข้าสู่การพิจารณาในระดับกระทรวงผ่านการรายงานต่อปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งเรื่องนี้ได้รับการบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้มีการพิจารณาแนวทางในการแก้ไขในระดับประเทศอย่างเป็นรูปธรรม
บรรยากาศในการหารือในครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับทุกฝ่ายแสดงความพร้อมในการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาเพื่อให้ระบบขนส่งสาธารณะของจังหวัดภูเก็ตมีมาตรฐานเป็นธรรมและปลอดภัยสำหรับผู้ประกอบการและประชาชนผู้ใช้บริการอย่างยั่งยืนครับ